นาโนพ่อขอกินด้วยแล้ว
นี่มันกิน
พ่อขอกินด้วยแล้วนะ
นี่ วะ อันน่ะคือมาจังกินนะ กินกบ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 กินที่ตู โนเอ้ย โน โนกินยังเงยได้ โน โน อันน่ะ มันเป็น นี่มันกินนะมึงนี่นี่ อันน่ะฝันเจ้าของก็มันกินนะคะ เซฟบ่ไอ้ เซฟบ่ เซฟบ่ นี่มึงนี่
อร่อยไหม
บ่แล้วก็กัดใส่
อร่อยไหมครับนะกินคำโตเลย
บ่แล้วก็กัดใส่ อุ้ย
อุ้ย
เอ้ย อุ้ย ให้บอกเฮ็ดจังซั่นอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเดี๋ยวอย่าเฮ็ด
กินคำโตเลย ขยับได้ไหมเนี่ย
ขยับขึ้นไปแล้ว มันก็ได้ยับขึ้นไปนี่นี่ บักนี้ มันจะตกไอ้
วันสงกรานต์เนี่ย 13 14 15
ตาเอ๋
จะตก
เอ้ย
ชี้ดีๆนี่
จะลงแล้วเหรอเนี่ยฮะ
หลายวันเลยอะ
นี่นี่นี่
5 วันได้ 13 14 15 13มันตรงกับวันพุธน่ะ
โอ้ย
โอ้ได้5 วัน
ได้ 5 วัน
คือให้ลุงสมอันนี้นะ
อุ้ย
คือ
กับวันที่6ได้6 วัน
เสื้อดำกับใส่กันไอ้คือดิ
ไหนไหนไหนพ่อกินด้วยเร็ว กินด้วยหน่อย
วันที่หก
กินด้วยหน่อยเร็ว
วันที่หก
กุมภาได้3 วัน 20 21 22
นึกเยอะออก เยอะกระเดกกระเดก
ชอบจังนะ
จะเมษา เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องถ่ายรูปอยู่
นะ นาโน
ลาหัวลาท้ายได้ไหม
ได้ นาโน
ทาแล้วทาอีก
นาโนครับ
ลา 12 ดูดิว่าตั๋วมันจะถูกไหม
นาโนครับ โหไม่มีถูกอ่ะ อ๋อถ้าไปลาหัวท้ายน่าจะถูก
ถ้า13เลยน่าจะแพง12หนูก็ว่ายังแพงอยู่นะ
แพง12ก็แพง
กินได้กินได้กินได้ กินได้กินได้